แต่ถ้าแต่ถ้าแบบว่าแพ้เสียงอ่ะเออแต่แพ้จริงเสียงเสียงเสียงที่มะเขือ
เอาละเอาละ
ผมรักอันนี้คือ
ไม่ไม่
ก็เขาหลงชอบพี่ไปแล้วไง
จะไปชอบทำไม
หืม
เขาก็เลยแบบว่านี่ไงไม่อยากให้หนูชอบไง
อ๋อเอาเหอะเอาเหอะเอาไปเลย
อ่า
เขาพูดแบบเหมือนแบบไอพี่มันมันมันเข้าไปเกิดแล้วพี่
ฮะ
ไปเลย
เฮ้ยเข้ามาอย่างไวเลยวะ
บลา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 
ตายพี่ตายตาย
โอเคโอเค
ห่วย
เฮ้ยคนอีสานนะ
เข้ามา
เขาพูดห้วยอ่ะชาบูอะ
ห่วย
อ๋อ
มันติดปาก
อ๋อ
รู้จักไหมอยุธยาพระนครศรีอยุธยา
ชอบขายกุ้งเผาใช่ไหม
หืม
ระหว่างทางอ่ะตอนพี่ไปอยุธยาเขาชอบขายกุ้งเผากัน
ไม่แน่ใจ ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่เห็นรู้เลย
เอา
จังหวัดหนูก็คง
ไม่รู้อ่าอ่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่คนอยุธยาแหละ
จริงเหรอ
ไม่ใช่ละพี่ว่าพี่คนอยุธยาละ
ไม่พี่พี่ไป
หนูหนูว่าหนูไม่ชอบเพื่อนในจังหวัดตัวเอง
พี่ไปอยุธยาทิพย์ป่ะพี่
ไม่ใช่ละชาบูมั่วละ
หืม
พี่มาแล้ว
อยุธยาของจริงต้องขายกุ้งเผา
เหรอหนูคิดว่าอยุธยาของจริงต้องขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
เฮ้ยไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรืออะไร
อ๋อไม่ใช่เหรอ หนูเข้าใจผิดเหรอเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเจ็ตสกี
โอ๊ยเจ็บโอ้ไม่ไม่เอาแล้วไปไปเลยไม่เอาแล้วกลับบ้าน
อ่ามันอยู่ข้างบนลงมา
เออไปเดี๋ยวเราไปด้วยไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ดูสองพี่น้อง
เนี่ย
กันเลย
นี่ดิเต้ยมาดูสองพี่น้องนี่
เดินกับพี่ดีมไป ดูอยู่พี่ดูอยู่ดูอยู่
ไป
ดูดิดูดิเขาหนีเนี่ยเขาหนีเนี่ย
คนดูคน คนพี่เขาหนีอะคนน้องเขานิ่ง
เออ เอ้า
โอ้โหทิ้งน้อง
มาดู
ยังไม่ทันเลย
โอ้โหทิ้งน้อง
นี่แก้แค้นให้น้องว่ะ
เฮ้ย
<chuckles>
เจ็ดเจ็ดอ่ะ
สุดยอด
เออบูฮาวายเก่งมากกำนันของฉัน
โอ้โห
ดู
เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะตั้งชื่อเป็นนายกเพราะว่ามีกำนันแล้วเดี๋ยวจะให้หนูเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วหมีเกียวจะเป็นนายกเขาว่างั้น
ดู ไอ้นี่เขาเขาดูหนังอะไรมาเนี่ย
สนใจเป็นลูกบ้านไหมครับ
เขาดูดีแจ่มสุนทรมาเหรอเนี่ยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรมาหมดเลยเนี่ย
<chuckles> อ้าวบ้านพี่ไม่มีเหรอกำนันผู้ใหญ่บ้านอ่ะตายเลย
อ้าวไม่ ไม่ไม่ไม่เห็นมีอ่ะ
ไม่มีจริงเหรอ
ไม่ดูอ่ะ
เอ้า
ก็แค่เข้ามาอยู่อ่ะไม่เคยเห็นแบบหัวหน้าหมู่บ้านเลยอะมีแต่ป้อมยามอ่ะ
โอเคนายไม่เห็นเหรอตาบอด
โอ้โคตรโง่อะ
ดูดิ
ข้างหนึ่งปะเนี่ย
โอ้โหว่าแต่เขา
หนูหนูเห็นแล้วแต่หนูยิงไม่โดน <chuckles>
กาลเวลามันเปลี่ยนนะเนาะเต้ยเนาะ
ใช่พี่ใช่ใช่
เฮ้ยอย่า
แต่ก่อน
พี่ดีม
มาเบียดเรา
นี่เขา
ด่า
ดิ
แต่ก่อนนี่เขาโอ้พี่มะเขือเก่งจังเลย
โอ้โหพี่แบบว่าเอ้ยสุดยอดเลย เอ้ยพี่
ทำไมมันเข้ามาผ่านไว้จังอ่ะ
โอ้ จะ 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 หือ ร้อยอีกแล้ว
ใครปล่อยเข้ามาวะทีมกำลังปาระเบิดสุดคือแบบเข้ามาไวมากพี่โอ้โหพี่มันเข้ามาแล้วอ่ะ
โอ้โห หน้ามันหลุดแน่
นิสัยไม่ดี
เดี๋ยวดูกลางให้ดูกลางให้
แต่ถ้า แต่ถ้าแบบว่า แพ้เสียงอะ เออ แต่แพ้จริง เสียง เสียง เสียงที่ มะเขือ
ดูดิดูดิเอาละเอาละ
ไม่มะเขือ ไม่
คนหลงรักแล้ว
เอาละ
ไม่ไม่
อันนี้คือ
ถ้าแพ้โดนหนูหลบ
หลงรักแล้วหลงรักแล้ว
ไม่นะ ไม่ใช่หนูเป็นคน
เฮ้ยพี่บีมพี่ออกตัวแล้วนะ
เยอะมากเลยนะ
เออหึงนะเนี่ยหึงนะเนี่ย
อุ๊ย <chuckles>
ออกตัวแรงแล้วนะน่ะ
ไม่ ไม่ ไม่แบบ
นำด้วยแซงแล้วด้วย
<chuckles> มันไปไม่ได้ มันไปไม่ได้
อยู่กลางพี่พี่บัสพี่
เจ็บนะ
เฮียไอ้เฮียอุ้ย
เดี๋ยวตายกันหมดนะ
ขอโทษ
หนูไม่ออกจริง ๆ นะ อือ
เออ
นี่
ฮาวายเก่งมาก
สุดยอด
โอ้โหกำลังเก่งมาก
ดูดิเรายิงได้เขาไม่ชม
<chuckles> <chuckles>
พี่ฆ่าไปตั้งแปดอะไม่เห็นชมเลย
จริง
เอ๊ะ เจ๊ ทำไมมันขึ้นไม่ได้อะ อ้าว ขึ้นไม่ได้ ก็ขึ้นไม่ได้ ไม่ไปก็ได้วะ <chuckles>
ดูอยู่ครับบีอะดูอยู่มันขึ้นได้นี่ไงขึ้นได้แล้วไง
มัน ไม่
ดูดิ
นู่น ตรง ตรง ข้างหลัง
อ๋อ
เขาเขาไปชมฮาวายแล้วพี่ดูดิ
โอ้
จี๊ดเลยช็อตนี้
ไปอวยคือไปอวยเขาอะคือไปอวยเขาแหละแล้วกลัวเขาอะเฮ้ยอยู่เป็นเพื่อนพี่ก่อน
อืม ค่ะ อุ๊ย No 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 no
บอก
<chuckles>
no no
เลยบอกไปเลยบอกเขาไปเลยไอยพี่มีมีวายบนพี่แบบเผื่อมันจะ
ไม่นะ โอ้โฮ สุดยอด
อุ้ยโทษโทษโอ้ยเพื่อนโอ้ sorry
เออ เพื่อนอย่าบัง อย่าบังรันเวย์ เราจะเดิน หลบ
มาดูชาบูเลยนะผม
<chuckles> พี่ดูหุ่นพี่ผึ้งเล่นเปล่า มีหน้าที่แค่ยิงก็ยิง
อัดอยู่นะอัดอยู่นะลง YouTube นะ
อย่าลืมไปดูนะช่องพี่ปลูกมะเขือเทศนะชาบูเอาไปแชร์ให้ด้วยแชร์ให้พวกราชาให้เขาเห็นว่าสเต็ปเทพเขาเป็นยังไงเอ้าดีว่า support พี่เสมอ
เห็นไหมตายเลย พรุ่งนี้มีเกมว่างทุกวันเลย
อืมได้เลยนะเมื่อกี้
อุ้ย
เขาบีหมดแล้วแต่
เต้ยตายแล้ว <laughs> อ๋อยังไม่ตายนี่หว่า
เต้ย พี่มั่นใจในตัวเต้ยนะ
สองตัวใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
จะไปแปรงฟันบ้าง
โอเคสองตัวเองเต้ยแปดตัวเคยเก็บมาแล้ว
โอ้โห
โอเค
พี่พูดมาเอง
ที่ที่เล่นกับบอยตอนเที่ยงอ่ะบอยมันโคตรโหดเลยนะเว้ยไม่ได้ที่หนึ่งเลย
เอาดีๆเพื่อนผมอะนะ
คิวไปสิบสี่ตัวจริงใช่แล้วพี่ก็บอกว่าเอ้ย
เอ้ยพี่ชมพี่อวยมันละอวยละพี่อวยมันเกินละ
พี่ก็บอกว่าพี่ก็บอกว่าเอ้ยโคตรโหดมันบอกมันยังขำอยู่
เชียร์แล้วผมไม่ชมคนเพื่อนผม
อยากปาระเบิดบ้างอ่ะมันจะไม่ร่วงใส่หัวใช่ไหม
ชาบูไปดูคลิประเบิดสูตรไปของพี่มะเขือ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หนูขอปาก่อนแป๊บนึงแล้วมันปาไงอ่ะปาปาไงให้มัน
โอ้หนูไม่รู้อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ปาปายังไงให้มันไม่โดนหัวมันจะไม่ร่วงใส่ตัวเองใช่ไหมว่ายร่วง
หนูไม่ หนูก็ต้องไปดูแล้วหนูก็ต้องไปดูแล้วจังหวะเนี้ย
มีคนมาเร็วปาไม่ทันตายเลย
เขาอยู่ไหนเต้ย
ไอ้แต่ไอตัวอ้วนอยู่ข้างบนพี่บนเกิดมาละ
อืม
บนเกิดเลยนะ
ถ้าให้ผมเดาใช่พี่ถ้าให้ผมเดาผมว่าอยู่ในเกิดแล้วถอยไปแล้วอันนี้อยู่เกิดเลยพี่อีกตัวหนึ่งอ่ะวิ่งไปเมื่อกี้เลย
เห็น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 
เราตาย
ว้าว
ดูดิยิงขนาดนี้เขายังไม่ชมสักคำอ่ะเต้ย
โอ้ยเก่งอ่ะ
อ้าวพี่ขอคำเดียวแต่กำนันนะ
ฮาวายอ่ะ
ไม่
ถึงนะ
ฮาวายโคตรเก่งอ่ะ
ชงผิดคนหรือเปล่า
ออกจากแคนฉันไป
อุ้ยเขาไล่แล้วอะ
ล้อเล่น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 ครับล้อเล่นครับ
ใครถึงใจ เอ้ยใครยิงคะเป็นฟ้าเลยน่ะถ้าเล่นกับหนูบ่อยๆภาษามันจะเปลี่ยนนะทุกคนคือแบบภาษาเอเลี่ยนจะหลุดมาบ่อยหน่อย
อะไรนะ
ซาเอเลียน
ภาษาใช่แบบไม่รู้เลยหรือไม่ก็แบบว่าอิโนโคเคอหย่างก็ไม่รู้
อ่ะอิโน
อ๋อ
แบบอยู่ใช่แบบอยู่ๆมันก็จะพูดออกมา
โคเค
อ่าเกิดบนพี่
โอ้
แบบงงงิ
โอเค
ยระเบิด
งง
ทุกคนระวังระเบิดนะอิโนโคเค
ใครยิงวะ
คุยกับดีมได้เลย
ใคร หนูคุยได้กับทุกอย่างอะจริงๆนะ
สองพี่น้อง
เอ้ยอย่าใครยิงวะ
ไอ้ยาไอ้ไอ้ยามันอยู่เอบน
หนูบอกว่าอย่าเออยิงแล้วหนูช่วยได้
โอ้ยโอ้ยฉันจะตายฉันจะตายฉันโดนงูรัด
โอ้ย
อ่า
อ้าวอ้าวอยู่ฝั่งก็มีอ้าวอย่า
ดีมสู้เขาดีม
สุดยอด
ว้าว
ดิมใจเย็นดิม ดิมใจเย็นนะ
นี่ดูครับชาบูดูไว้ดู
ขวาขวาขวาสุด
หัวแคนเอาใจใส่ลูกแคนขนาดไหนดูครับดูไว้
โอเค
พี่เชื่อมั่นในตัวดีมนะ
ดู
โอ้
นิ่งไว้
ไม่
ดูแล้วจ
นิ่งไว้
ได้กดดันเลยไม่ได้กดดัน
เก่งเลยอะ
ดีม ย่องไว้ย่องไว้ เก็บเสียงไว้เก็บเสียงไว้ เออเดินไปเลยเดินไปเลยอย่าไปกลัว เก็บเสียงด้วยสิ เออเล็งหัวไว้เหมือนที่เคยบอก ดูขวาด้วยนะ
ทำมาเป็นพูดเขาทำแบบเออแอคโชว์ว่าแบบเออเขาเคยสอนอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งใจเล่นไปก่อนตั้งใจเล่นไปก่อนดูข้างหน้าดิเออเล็งสูงไว้สูงดิ เล็งหัวไว้ <laughs>
ขวาบน
กู้เลยไปกู้เลยมันไม่อยู่ไปกู้เลยมันไม่อยู่เว้ย
บอกว่าขวาบน
นี่ไงไม่อยู่ เออน้องบอกขวาบนเนี่ยทำไมไม่ฟังน้องวะเฮ้ย
<chuckles> บอกแล้วว่าขวาบน เพราะว่า
เอ้า
หมี่เกี๊ยวชอบแอบตรงนั้น
ก็พี่บอกแล้วไงว่าให้เงยหน้าอยู่ข้างบน
เขาก็สอนเขาสอนให้หนูแอบตรงนั้นแหละแต่หนูกระโดดไม่ขึ้นว่ะ
ข้างบนไหมล่ะ สวยเต้ย เอาหน่อยไว้เต้ยไว้
ำสามตัวแล้วพี่สามตัวแล้ว
อ้าวตัวนึงสุดยอดไปเลย
น่าหนีไปเกิดมาหมดแล้วพี่
ใช่ พี่เองพี่เอง
พี่เองไปเลย ชื่อพี่หายเดี๋ยวหนูค่อยเดินไป
เจ็บ เจ็บเต้ยเจ็บ
พี่อะไร
ดันแม่งเลย
ไม่โผล่ เขาไม่โผล่มาหาผมเลย
ว้าย
แต่พี่บาสบอกว่ารอมันบุกไง
ขวายาวๆเลยเต้ยยาวๆเลย ข้างหน้าเออ
อู้
คิดคิดใจแล้ว
อ้าวยังไม่หมดเหรอยังไม่
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง โอ้ หายไปไหนวะ
อ๋อ
โอริโอ เออ
โอ้โหเรียนเลย
เฮ้ย โอ้โห
ยาก
เรามันคือตัวหลอกสินะ
โอ้ยปวด
สี่สี่แล้ว
เต้ยเน้นๆนะ ขอชัวร์ๆนะ
เนี่ยหนูอยากอยากกระโดดตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ได้พี่
เนี่ยมันไม่ขึ้นน่ะ
พี่กลัวมันไหลตรงกลางแน่ๆมันไหลตรงกลางเต้ย
กูอยาก
กำลังพูดเลย
โอเคพี่ ตายสองพี่ตายสอง
ตายตาย
เออ เออ
ตรงกลางไม่มีคนดูนี่หว่านั่นไง
ตายสามพี่
เหลือคนเดียว
สวยเต้ย คนเดียวคนเดียวโอเคเว้ย ลง YouTube เว้ย
อืม
ตึงตึงเพราะแบบมีแต่คนโม้อะดิ
รอรอ
อย่างเดียวเลย
Headshot.
แต่พี่พี่
โอ้ยี่สิบสองคิว
โอ้ยยี่สิบสองตัว เกินไป
เดี๋ยวเลยที่เลยมีสาวแล้วที่อะ
อื้อหืออื้อหืออื้อหือ
เขายิงอย่างนี้อยู่แล้วพี่บาสเขายิงอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่า
ปกติเฮ้ยมะเขือเทศเขายิงแค่ตัวสองตัวนะที่ลิส่งอ่ะยิงประมาณสิบสองสิบสามเลย
ใช่ก็ได้อ่ะใช่ก็ได้ใช่ใช่
ใช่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 